แม่ฟันลูกหนูกำลังขึ้นนะคะ ร้องไห้งอแงขั้นสุดกินนมน้อยกินข้าวน้อยนะคะ นอนหลับไม่สนิทตื่นบ่อยตอนกลางคืน มีอะไรที่ทุเลาอาการปวดเหงือกลูกได้บ้างไหมคะแม่โอ้ยเข้าใจเลยนะคะ ช่วงที่ฟันน้ำนมลูกกำลังจะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะ ซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก 1-2 สัปดาห์บางคนอาจจะถึง 3 สัปดาห์ได้นะคะ พอฟันโผล่พ้นเหงือกขึ้นมาดีแล้วนะคะ อาการปวดเหงือกนะคะ ถึงจะค่อยบรรเทาลงได้นะคะ วิธีที่จะช่วยบรรเทานะคะ อาการปวดเหงือกปวดฟันของลูกได้นั่นก็คือถ้าปวดจริง ๆ ก็สามารถนะคะป้อนยาพารานะคะ เพื่อบรรเทาอาการปวดลูกได้นะคะ ป้อนได้ทุก 4-6 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อาจจะมองหานะคะเนาะเจลทาเหงือกนะคะ ที่มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดเหงือกลูกได้นะคะ อย่างเช่นเจลทาเหงือกของ MasterRabbit ตัวนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็เจลทาเหงือกหลอดนี้นะคะ ลูกที่เป็น G6PD ก็สามารถทาได้อย่างปลอดภัยนะบีบออกมานะคะ แล้วก็ทาลงไปนะคะ ตรงบริเวณเหงือกลูกนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดเหงือกลูกได้ ถ้าลูกยังไม่ถึงวัยที่เริ่มอาหารเสริมตามวัยนะคะเนาะแล้วฟันลูกโผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะ อาจจะให้กินนมเย็นๆอาจพอช่วยบรรเทาอาการปวดเหงือกลูกได้นะถ้าลูกนะคะ เป็นวัยที่เริ่มอาหารเสริมตามวัยแล้วนะคะ ช่วงที่ฟันกำลังจะโผล่พ้นเหงือกขึ้นมานะคะ อาจจะต้องให้น้องกินอาหารที่ไม่ต้องเคี้ยวเยอะนะคะยกตัวอย่างเช่นโจ๊กข้าวต้มแบบนี้นะคะ ช่วยได้ แต่ถ้าช่วงที่ฟันลูกกำลังขึ้นนะคะ แล้วเหงือกบวมแดงมากร้องไห้งอแงไข้ขึ้นนะคะอาจคิดถึงเหงือกอักเสบอย่างหลังควรพาลูกไปหาคุณหมอฟันเด็กเพื่อตรวจนะ เจลทาเหงือกบรรเทาปวดช่วงที่ฟันน้ำนมลูกกำลังขึ้นนะคะ กดได้ตะกร้าแม่นะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะบรรเทาอาการปวดช่วงที่ฟันลูกกำลังขึ้นค่ะ